เราก็เลยว่าจะได้มาเก็บถูกวันหลังเนี่ยมันยังไม่เหลือ
<laughs> มะม่วงกะล่อนค่ะ ว้าวทุกคนมะม่วงกะล่อน มะม่วงสมัยโบราณ
เข้ามา
กำลังสุก เพิ่งเริ่มสุก
เออเพิ่งเริ่ม สุก2-3 วันนะ
ทุกคนต้นใหญ่มากเลย
เอาถุงมาใส่ เอาถุงมาใส่เลย
ดกมากเลย เด็ดลูกดิบให้สัก 2-3 ลูก
เอาไปทำอะไร
กินน้ำปลาหวาน ระวัง หมาเห่าจังเลย พอละ เดี๋ยวระวังยางมันหยด ยางมันจะหยดใส่หน้าเอาพอละโอเค
4 ลูก
โอ้ยทุกคน มันเพิ่งเริ่มสุก ถนนเส้นนี้ที่เราทำปีที่แล้ว ปีก่อน
ปี 66
ปี66นะคะ เราเคยมาวิ่งออกกำลังกาย
มาเก็บแต่
โครงการ ถนนเส้นนี้เมื่อก่อนเป็นยังไม่เป็น คอนกรีต จำได้บ้านหลังนี้หมาดุ อยู่คนละหมู่บ้านกับ บ้านหัวบึงนะคะอันนี้กุดแคน ได้มะม่วงค่ะ มะม่วงกะล่อน ไปตลาดจตุรัสมาแล้วก็เลยมาแวะ ไกลเหมือนกันแหละ เก็บมะม่วงไกลบ้าน สามีเข้ามาดูงานค่ะ มีงานคอนกรีต มีงานทำฝายค่ะ อันนี้ถนนเส้นนี้ เป็นถนนไปนาไปไร่นะคะ ใช่ตรงนี้เหรอที่เรามาเก็บแตงไทยคลิปก่อนๆนู้นเราเคยมาเก็บแตงไทย แถวนี้เลย ฝั่งนี้จะเป็นคลอง นี่ตรงนี้ป่าแตงไทยที่เราเก็บกัน ตอนนี้เป็นทุ่งนาแล้ว ชาวบ้านเขาปลูกแตงไทยไว้แล้วก็ปล่อยทิ้ง โอ้ยปีนี้ก็ปลูกอีกค่ะ
ปลูกถั่วเขียว
ปีนี้ปลูกถั่วเขียว นี่แหละค่ะที่เรามากัน เคยมีคลิปครั้งก่อนๆอยู่ เก็บแตงไทย อากาศดีดีนะคะตรงนี้
ต้นไม้เยอะ
ไม่คิดว่าจะได้มาอีกนะนี่ ถนนรอบบ้านรอบเมือง สุดแค่นี้ คอนกรีตมันจะไป เส้นนี้ก็ไปบ้านเราได้ มาดูงานทำฝาย เดี๋ยวลงไปสักหน่อย ทำเสร็จแล้ว ซ่อมแซมฝายนะคะ ก็ว่าแล้วได้มะม่วงกะล่อนมาจากไหน มาทำงาน พอมาทำงานก็ได้ เก็บบล็อกกลับ ได้เสบียงกลับบ้านด้วย นี่มันเป็นของป้ายถนนที่เราทำปีก่อนโน้นปี66 2566ชีวิตช่าง ชีวิตรับเหมา ว้าว หนัก
เก็บไว้หนักสามก้อน โอ้ปลาขาวขึ้นเม็ดแน่
ของนี่เคยมาหาปลาด้วยนะคะ เคยมาสูบน้ำหาปลาใช่ไหม ช่วยได้ครึ่งก้อน ชึบ บล็อกนี่เราก่อเองเหรอ ปึ๊บ ทางลง ทางขึ้น ทางลง ทางข้ามไปฝั่งนู้น เขาทำไมไม่ทำถนนข้ามไปเลย นี่ก็เท่ากับเป็นถนนเหมือนกันเนาะ ถนนข้ามคลอง จากฝายเป็นถนนได้นะเนี่ย ทุกคนพามาดูบรรยากาศยามเช้าก่อนไปทำงานอีกนะคะ ช่วยได้ ช่วยได้นิดหน่อย มันหนัก อันนี้เขาจะมาทำต่อใช่ไหม อ้าว เสร็จแค่นี้เหรอ อันนี้เก็บไหม
เก็บเลย
โอ้ยหิ้วได้นะคะ เต็มเต็ม คน มาก็มีประโยชน์เหมือนกันล่ะค่ะ เก็บช่วยเขาได้หนึ่งก้อน หนักมาก บรรยากาศยามเช้า กับการมาดูงานนะคะ อันนี้ไม่ใช่ดูงานแล้วค่ะ เก็บงาน ฝายชำรุดมา ซ่อมแซมฝาย ที่บ้านกุดแคน ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นที่ เราเคยมาวิ่งออกกำลังกาย ไกลบ้านพี่นงรักนะคะ10 กว่าโลได้มั้ง อากาศดีดี ไปค่ะ ไปค่ะ ลูกที่สุกแล้ว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนี่ไปได้นะคะ เป็นทางมาไร่มาสวน ส่วนมากก็จะปลูกอ้อยนะคะ อ้อย
เก็บผักชีไว้น่ะ
ไม่
เก็บป่ะเขาให้เก็บฟรี
นะ
เก็บเป็นผักชีนั่นน่ะ
ได้
เอาป่ะ แล้วว่าจะขายทิ้งก็เสียดาย
โอ้ยผักชีทุกคน ผักชีแบบนี้ค่ะ ชีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อุ้ยจะไถทิ้งทำไมเยอะแยะ
นะ
ทุกคน ระหว่างป่าอ้อยจะมีเป็นผักชีนะคะ เนี่ยค่ะผักชีงามมางามมากมาก งามมากๆเลยเมื่อกี้ได้มาจากตลาดแล้ว ผักชีฝรั่งค่ะ ให้ทุกคนดู เยอะมาก ว้าวทุกคนดู
โอเคพอละ เก็บไปก็ไปทิ้ง
เดี๋ยวเก็บไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ทุกคนผักชีค่ะ เมื่อกี้ได้มาจากตลาด หาเก็บผักตามในทาง
สลับดินหน่อยเดี๋ยว
เก็บผักตามสวนแต่เขาขออนุญาตแล้วนะคะเขาให้ เป็นผู้ใหญ่บ้านเขาปลูกไว้ ผักชี ในป่าอ้อยนะคะเยอะมาก ปลูกแล้วก็จะไถทิ้งทำไมน่าเสียดายจัง
ราคาไม่ดี
บอกว่าราคาไม่ดีนะคะ ว้าว ซื้อข้าวแพง ใช้เวลาเดินพืชเดียวได้ เมื่อกี้ได้มาจากตลาด ต้นหอมกำละ10 บาทผสมผักชีได้นิดเดียว อันนี้เก็บที่สวน สวนเขาจะไถทิ้งเหมือนตอนนั้นแหละ จะไถแตงไทยทิ้งเราก็มาเก็บ ก็ถ่ายเป็นคลิป ไว้ดู อันนี้มาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะกลับ ไปได้หลายหลายเส้นทาง จากบ้านเรามาน่าจะ10 กว่าโลไหม20 โลได้มั้ง
10 กว่า
10 กว่าโลจากบ้านมา ในเครือข่ายตำบล เดียวกัน ได้ผักชีแล้ว
ไปใส่กันสวัสดีครับ เอ๊ะไอ้พ่อมึงอยู่ไหมอย่าไปเอาผึ่งด้วยไอ้นัทน่ะ
พ่ออยู่บ้านย่า
อยู่ที่ไหนวะ
อยู่ตรงบ้านยายหลีน่ะ
อ๋ออยู่ตรงบ้านยายลีนะ ที่นี่มันอยู่ที่ยอดโบสถ์เนี่ยมันสูงน่ะ ผึ่งใหญ่เลยจะขึ้นยังไงแล้วมันดุมันตอดคน
เจอลูกน้องเก่านะ
ไปตรงฝายนะถ้าเดี๋ยวไปเก็บของกัก
ไปไหนก็เจอแต่คนรู้จัก
ฮะ ใช่ โอ้ยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูรังมันเนี่ย
ไปไหนก็มีแต่คนรู้จักเนาะ มากลางทุ่งนาก็ยังมารู้จัก จอดรถคุยกันอีก ถนนไปไร่ไปนาเยอะเลยเนาะ เริ่มหว่านข้าวแล้วนะแถวนี้ ดินเขาอุดมสมบูรณ์ดี
เดี๋ยวไม่เอาโทรศัพท์ คนขับรถเมื่อกี้แหละเราจะให้มันไปไถนาให้ ดีนะ
ดีใจได้ผักชีสดๆ ไปดูงานก็ได้ผักกลับบ้าน ผักกลับบ้านมะม่วงกระล่อนกลับบ้าน เช้าๆนะคะ นั่งรถชมวิวชมบรรยากาศ ก่อนสามีไปทำงานก็จะได้งานเยอะ ไกลบ้าน10 กว่ากิโลเกือบ20 กิโล ตำบลเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละโซน เจอเจ้าถนน วัว วนมานาอีกแล้วค่ะทุกคน อ๋อ ลอยเข้ามาปลูกกล้วยไว้เพิ่งเห็นนะนี่ <laughs> ปลูกอะไรไว้อีกล่ะ คนขยันนะคะคนขยัน ลอยเขาปลูกอะไรไว้ แตงไทยเหรอ
ไทยกับฟักทอง
ปลูกแตงไทยกับฟักทองนะคะทุกคน เห็นปลูกตรงนู้นน่ะตรงนาน่ะ ปลูกอยู่กลางทุ่งนาน่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้ ยังไม่เห็นเกิดเลยปลูกได้กี่วันแล้ว
2-3 วันแล้ว
<laughs> เดี๋ยวคอยกินแตงไทยนะคะทุกคน ปลาไม่วิ่งมาทางนี้เหรอ ก็เคยให้อาหารฝั่งนู้น บ่อปลานะคะทุกคน ไปตลาด วนรอบ วนรอบตำบลเลยวันนี้ ไปตลาดไปดูงาน กลับมาบ่อปลาอีกก่อนทำงานนี่ได้หลายงานเลยนะเนี่ย คนขยันเนี่ย คนขยัน อยู่ที่ไหนก็ลำบาก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศดีมากๆเลย เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะนี่ เอาเราคอยกินแตงไทยนะคะทุกคน ตอนนี้ยังอยู่เป็นเม็ดอยู่ในหลุม สามีจะเป็นคนอยู่เฉยไม่เป็น ทำนู้นนี้นั้นตลอดเวลา
เป็นบ้าแล้ว
สายแล้วนะวันนี้ ออกแต่เช้า ตอนนี้เป็นเวลา 7:21 จบภารกิจกิจกรรมวันนี้แล้ว ถึงบ้านแล้วค่ะ